หมดแล้ว เล่นได้แล้ว เล่นแบบว่าเล่นแบบ feel จริงจังที่ตีอ่ะเล่นแบบตีแบบที่กูตีกับโอเวอร์ตีกันเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยสนุกแต่ก็ต้องตุน
รอเพื่อนกลับมาด้วยเหรอครับ
แต่ก็ต้องตุนของนิดนึงนะ
รอเพื่อนกลับมาด้วยพวก เดี๋ยว
กดตาม มึงทำที่อะไรอ่ะ
ขายยาครับปะ
แล้วมึงมาใช้สีนี้แล้วเวลากูจะใช้เนี่ยกูจะโดนตีไหมเนี่ยรถกูเนี่ย
อ่ะไม่โดนปะ
ถ้ากูใช้ถ้ากูใช้รถสีนี้จะโดนกากีนังตีไหมเนี่ย
อ๋อไม่โดนครับใช้เลยปะ ไอ้จะซื้อคันนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้วะดูก่อน ไม่รู้จะเปิดกาชาได้เท่าไหร่เลยแต่กูดูทรงแล้วไม่น่าถึงล้านอ่ะ
แต่จีนี่ผม มันได้ตังค์น้อยปะ
ใช่ปะล่ะ
แต่ได้ของเตรียมอาวุธเยอะมาก
มันกาชาสงครามเนี่ยเขาทำมาให้คนตีกัน
น่าจะใช่ครับ
ตีกันเท่าไหร่ไหมล่ะมึงกับกูอะ
ว้าวไม่ไม่เป็นไรครับปะ
แต่เพื่อนๆมึงไม่ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะบางคนนะ
ใช่เหรอปะ
อืมแต่มันไม่ได้เกิดมันไม่ได้เกิดขึ้นกับบาสโดยตรงหรอกก็ฟังฟังเพื่อนๆเล่ามา มีกระทบกระทั่งกันบ้างไม่ก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างบางที
มีเรื่องอะไรอะปะ ใช่เหรอปะ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยอะ
แต่ก็ไม่มีแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกมันจะเกิดมันเรื่องใหญ่พวกมึงก็โดนมาละถูกไหมล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมครับปะ
เออมันก็แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อ่าขอโทษครับ
แล้วพออารมณ์มารวยกันได้
ฝากขอโทษด้วยครับปะ
แล้วเติมไอ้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 มึงไอ้เติมไปเติมไปนี่ได้ได้เท่าไหร่บ้างแบบตีเป็นเงินเลยอ่ะตีเป็นเงินเลยได้เท่าไหร่
สามล้านห้าครับ ประมาณนั้น
แบบทุกอย่างเลยรวมงานนะ
ใช่ที่ผมตีคร่าวๆนะ
กี่ลูก กี่ลูก
หมื่นไอ้พันสามร้อยลูก
มาม้ามึงเติมพันลูกไอ้แค่ได้ได้อยู่ล้านกว่ารวมเป็นเงินอ่ะสองล้านอ่ะเออสองล้านประมาณสองล้านประมาณนี้
ฮะ
พันเติมเติมมาสามได้สามล้านเลยเหรอ
แล้วต่อ
เออได้เยอะไม่มันมันรวมของด้วยนะ
ใช่สามล้านนิดๆอ่ะ ใช่ครับ
เวอร์อยู่นะจริงอ่ะ
มันรวมของรวมอะไรอย่างเงี้ย แวนเติมมาล่ะ
กระชาก เวฟนี้คุ้มจัด
ไม่แวนเติมมาล่ะเติมให้พี่อ่ะ
ไม่เติมผมยังไม่เติมเลยผมยังไม่เติมเลยสักสักลูกเนี่ย
ไม่เติมเติมให้พี่อ่ะเติมให้พี่ได้ไหมล่ะ
ผมยังไม่เติมเลยผมผมเอง
ขั้นต่ำห้าหมื่นพี่แวน
พันหนึ่ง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 
ขั้นต่ำห้าหมื่น
ผมเองยังไม่เติมเลยพี่เฮียแม่ง
พี่แวนขั้นต่ำห้าหมื่น
ผมเติมมือไม่รู้ไม่รู้ผมไม่ได้ข่าวหมดหรอกแต่ก็น่าเติมเก็บไว้ละ
เออเติมเก็บไว้ดีกว่าแต่บ้ากำลังคิดอยู่แต่มีก็อยากเปิดอ่ะแต่ก็ใจก็อยากจะเก็บไว้ในตู้คิดอยู่ว่าจะเปิดดีไหม
กระชานะปะ
เออ
เปิดก่อน เปิดก่อนดวงดีนะปะ
เอ้ยให้เขาเปิดกันไปก่อนดีกว่าเฮียแถวยาวอ่ะใครจะต่อก็ต่อไม่ใช่กูอ่ะแค่นั้นอ่ะ
<laughs> จริง คนเยอะมาก
แล้วใครแก๊งมึงใครเติมแบบว่าอ้างบ้างวะมีปะ
อักอักเหรอ น่าจะพี่หมึก พี่เวตีที่เติมอักอักนะ
อืมเท่าไหร่เติมเท่าไหร่
น่าจะห้าพันลูกมั้งปะ
ชี้อ่ะห้าพันลูกเลยเหรอ แล้วแต่แฟนหมึกคุณได้ข่าวมาเติมโหดเนี่ยคนนี้ใช่ไหม
โอ้โหใช่ใช่
อื้อเลยอ่ะ
ตัวเติมโหด
แล้วเมื่อไหร่แก๊งมึงจะตีสักทีอ่ะกูไม่เห็นแก๊งมึงจะตีสักทีอ่ะ
มาตี ไม่รู้เหมือนกันครับป้า
ตีแบบจริงๆจังอ่ะตีแบบเอาเอาแบบว่าแบบตีแบบตีแบบเอาจมอ่ะมีปะเหมือนกลัวโอเวอร์เงี้ยแบบตีแบบตีกัน feel นั้นอ่ะมีปะ
ก็อยากสนุกอยู่นะป้า แต่แต่ไม่ใช่โฟคิงอ่ะ
คุยของก็มีแล้วต้องเล่นได้แล้ว
ไม่ใช่โฟคิงอ่ะไม่ใช่โฟคิงเหรอ
คุยโฟคิงพวกมึงก็สู้ได้กูจะบอกให้
ไม่ไหวป้า
ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้โฟคิงพวกมึงก็สู้ได้ มึงตีกับใครก็ได้อ่ะกูบอกให้มึงสู้ได้หมดอ่ะจะเป็นพวกกู อันนี้พูดพูดกันตรงๆนะไม่ได้ดูถูก
จริงครับป้าสู้ไม่ไหว
ที่พวกกูสู้พวกมึงที่กูคิดว่าพวกมึงสู้กูไม่ได้ความอดทนพวกกูมีมากกว่า แต่ของแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครเว้ย
ใช่ครับ
คนเราอ่ะจะตีกันอ่ะมันต้องเอาให้จมกดให้มิด เพราะถ้าเกิดมันโผล่หัวมาเมื่อไหร่อ่ะมันก็แว้งกัดมึงอยู่ดี
ครับผม
ถูกไหมล่ะ
ก็จริงป้า แต่ก็มีความมัน เงินแดงผมเต็มตู้เลยนี่ ห้าแสนหกแสนอ่ะ
เฮ้ยมึงเห็นพี่กูปะ โรเบิร์ตอ่ะ เขาจะมาเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ใช่เห็นเขาบอกจะมาเขามาคุยกับแก๊งผมอยู่
กูรอแจมด้วยอ่ะ <laughs> กูรอแจมอยู่
เขาบอกจะเข้าแก๊งไหนไม่รู้อ่ะเขาบอกไม่เขาบอกเล็งๆอยู่ไม่ดูไว้ก็ไกลนาง
เว้
ซีสามแก๊ง
ยเว้ย เขา เจ เค เขาอ่ะเขาจะมีเวลาแล้ว ถูกไหมล่ะ
นั่นสิครับ
หมดแล้ว เล่นได้แล้ว เล่นแบบว่าเล่นแบบ feel จริงๆอันที่ตีอ่ะเล่นแบบตีอย่างที่กูตีกับโอเวอร์ตีกันเป็นเดือนอะไรเงี้ยสนุกแต่ก็ต้องตุน
รอเพื่อนกลับมาด้วยเหรอครับ
แต่ก็ต้องตุนของนิดนึงนะ
รอเพื่อนกลับมาด้วยพวก เดี๋ยว จะได้แบบมันๆกันหลายๆคน
ขอหมื่นเลย
เปล่าอะไรปะ
เฮ้ยเวอร์หนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยว่ะดูแล้ว ถ้าจะเกิดได้เงินน้อยกูจะมีเงินซื้อมึงไหมเนี่ย หนึ่งสองห้าศูนย์
ครับผม
กูจะมีเงินซื้อมึงไหมเนี่ยถ้าเกิดมึงมันน้อยอย่างเงี้ย
มีป้าป้ามีเป็นร้อย
แต่เมื่อวานนี้อันนี้อันนี้ปาไม่ได้ปาไม่ได้แบบจะให้มึงลดราคาให้นะแต่เมื่อวานนี้ปาเจอสองล้านเจ็ด
อ๋อใช่เหรอป้า
ไม่เจอเมื่อวานปาเจอ จี ดี พี สองล้านเจ็ด
ป้าสองล้านแปดไปปะ
ไม่ รู้ไหมราคามันตกมาเพราะว่าไอ้เหี้ยนี่แหละคันนี้แหละปาว่า
สองล้านแปดไปปะเห็นปะ
ได้ปาซื้อมึงอยู่แล้วปาบอกไปซื้อปาซื้ออยู่แล้วแต่คือแค่ถามไงว่าถ้าเกิดเปิดกาชามาอย่างเงี้ยมันจะมันเงินมันจะพอไหมเพราะเงินปาอยู่กับแก๊งสิบห้าล้านปาให้เงินแก๊งไปประมูลรถไง
โอ้
ให้ไปประมูลแต่ว่าก็คือแบบแก๊งต้องคืนนะปาให้ไปยี่สิบแต่ปาให้แก๊งห้าล้านแล้วก็ให้ให้แบบให้ยืมมาสิบห้า แต่ก็คือฝากเขาประมูลด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีรถไฟฟ้ามาปาจะเอา
อ๋อ
ก็ให้งบสิบห้าล้านเขาแหละแต่ป้าดูดูแล้วพี่เฉินเขาน่าจะบวกให้อ่ะแต่ว่าป้าก็แบบถ้าเกิดเขาบวกให้จริงๆป้าก็น่าจะไม่เอาอ่ะหมายถึงว่าแบบหาคืนอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถเป็นรถป้าเงี้ยก็อยากแบบรถส่วนตัวไงก็อยากเป็นเงินส่วนตัวทั้งหมดเหมือนนีออนอ่ะ
โอเคครับ ใช่ปะแล้วอีโวอ่ะปะปะจะซื้ออยู่ไหมอีโว
มันไม่ขายข้อแม้มันเยอะเว้ย
ก็ไม่น่าจะได้เลยใช่ไหมครับ
อืมข้อแม้มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่คุยกันแบบนี้ผ่านไปอีกสามสี่วันมาคุยอีกแบบหนึ่งป้าเลยเบื่อไงป้าขี้เกียจแบบ เออกูขี้เกียจมานั่งหวังอ่ะแต่สุดท้ายคือป้าเก็บเงินมาไว้แล้วอ่ะยี่สิบล้านใช่ไหมล่ะกูไม่ได้รถมึงกูเอาเงินไปซื้อของนู่นนี่นั่นมึงใครเนี่ย
ครับพี่
ใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ชื่อเกษมครับ
มาทำอะไร
ว่าจะเดินผ่านพี่ครับ
ขอสองพันเด
ในธนาคารผมมีพันเก้าครับพี่จะเอาอยู่
โอ้ ยชีวิตมึงทำงานอะไรเนี่ย
ผมโดนผมผมโดนปล้นจนแบบขายทุกอย่างนะครับ
ใช่เหรอ
ทำงานล่าสัตว์ แต่
เออโอ้ก็รู้ว่าล่าสัตว์โจรมันเยอะจะไปทำทำไมทำงานอื่นสิ
ใจผมสู้ครับพี่
โอ้ใจมึงสู้เงินมึงถึงมีพันเก้านี่ไง
ใหญ่สู้
ใจมึงสู้นี่ มึงรู้อยู่แล้วมันอันตรายมึงเออทำงานเก็บเงินทำอย่างอื่นจีลงจีเหล็กขายงานมีเยอะแยะ ทางเลือกมีตั้งเยอะมึงไม่เลือกแล้วมึงไปถึงนู่นมึงก็โดนปล้นแล้วมึงก็บ่นโทษโจรนั่นนี่
ผมชอบ ผมเป็นนักแม่นปืนครับ
อันนี้ไม่ได้บ่นนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉย
ผมเป็นนักแม่นปืน ผมเป็นนักแม่นปืนพี่
อะไรนะ
ผมเป็นนักแม่นปืน
มึงอะจับเสือมือเปล่ามึงไม่ใช่นักแม่นปืนกูบอกให้ เขาเรียกว่ามึงอะจับเสือมือเปล่ากะรวยไงกะแบบเฮ้ยยังมีโจรด้วยไปถึงเรียบร้อยหงึม
ผม ผมหรือพี่นี่
โดนโจรแทงอีกโทษโจรอีกทีนี้
อ๋อ
อ่ะถูกไหมล่ะแต่งานมึงทำอย่างอื่นได้มึงไม่ทำ
ผมชอบสู้ ใช่ครับพี่ ทำงานอื่นผมก็โดนครับพี่ตกปลาก็โดน
โดนโดนที่ไหนอ่ะ
ขุดขุดเพชรขุดพลอยก็โดน
โดนเหมือนกันเหรอเหมือนก็โดนเหรอ
ผม ครับโดนทุกที่เลยครับพี่
ไปตัดไม้สิไป พี่มีขวานขายเอาไหมล่ะขวานทองอะไรเจ็ดพัน
ผมผมว่าจะมุดมุดดินไปหาจับตุ่นนะพี่
อะไรนะ มึงว่าอะไรนะ
มุดดิน
ดี
มึงไม่ได้ไปไหนมึงไม่ได้ไปไหน
จับ จับตุ่นขาย ทีมใหม่
ชีวิตมึงน่าสงสารนะ สู้ๆไว้หนุ่มเว้ย
ครับ
สู้ๆครับ
พี่พอจะมีสักสองพันนะครับ
มีแต่กูไม่ให้
เฮ้ย เฮ้ย
วิตามินนะเอาไหมล่ะ
โอ้
อ้าวมาไปก็เห็นบางคนแก๊งมึงใส่ชุดกากีนังอยู่เลยไอ้ใส่ชุดสีเขียวอยู่เลย
ใช่เหรอปะไม่มีนะ
นั่นนะไม่ใช่เหรอนะ นู่นน่ะที่พี่เข้าแลนด์ไปอ่ะ
ฮิโรชิ
อ้าวเหรอเอาเขาใช้สีมึงเหรอ
ใช่เขาใช้สีเขียวครับเหมือนแกเหมือนเสื้อแก๊งผมเลย
ฮัลโหลที่รักอยู่ไหนอ่ะ
ไอเซอร์
ดูหมู
มาหาเขาเรียกเขาอยู่ไกลหลังเนี่ย
เออเออเออ
เขาอยู่หน้าแลนด์เขาอยู่หน้าแลนด์
โอเค
แต่มองไปมันก็ไม่ค่อยไม่สวยนะ
แต่เขากล้ากล้าถ่ายตังค์ป้าได้ไงเนี่ยเอามือ
โอ้ยเขากล้าถ่ายตังป้าหมดแหละเพราะเขารู้ว่าถ่ายเขาถ่ายเขาไม่ได้
นะทำคลิปลงเน้น
เขาพูดกันเขาเรียกว่าพูดกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ดีกว่าใช้คำนี้
อ๋อ
อืม แต่บางคนก็โดนแทงจริงกัน แล้วแต่อารมณ์ป้า
หนาเสื้อเหมือนเสื้อแก๊งเก่าผมเลย
เออแต่เหมือนนะ เอ้ยฮิโรชิมานี่หน่อยดิสลอ
ครับ
เฮ้ย มามาขอดูเสื้อเฉย
อ๋อ
มันสีเก่ามันสีเก่าพวกมึงเลยนี่หว่าใช่ปะสีเดียวเลยเนี่ยใช่ไหม
เออ
ใช่คล้าย
คล้ายๆครับมันเป็นเขียวขี้มาครับ
อืมนั่นแหละก็สีเดียวกันอ่ะ ไอ้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเดนเทนครับ
ขอสองพันได้ไหมล่ะ
ผมเหลืออยู่พันหนึ่งครับพี่ยังไม่ได้ฟาร์มเลยครับ
อ่าหนึ่งสองห้าศูนย์พันหนึ่งก็ได้
ได้ได้ครับพี่
หนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งสองห้าศูนย์